มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองผัวเมียกอดกันจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพันตำรวจโทเศรษฐวิทย์ คูณเศษ สารวัตรสอบสวนสภ.โนนสูงเมืองอุดร ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตสองราย ที่บริเวณสระน้ำท้ายหมู่บ้านจึงรีบออกไปยังจุดเกิดเหตุทันทีพร้อมด้วยแพทย์เวร มูลนิธิสว่างเมธารุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำท้ายหมู่บ้านเจริญชัยหมู่ที่ สิบสี่ เจ้าหน้าที่พบศพชายชื่อว่านายวีรพันธ์ อายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสี่ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี และนางสาววันเพ็ญอายุ ห้าสิบห้า ปี บ้านเลขที่เดียวกัน จากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลนะคะ เสียชีวิตมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ญาติไม่ติดใจจึงมอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ ด้านนางสาวลลิตาอายุ สามสิบ ปีเปิดเผย เมื่อช่วงเช้าพ่อกับแม่บอกว่าจะออกไปหาปลา ซึ่งปกติก็จะออกไปแบบนี้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ตนเองไม่เอะใจจึงออกไปทำงานตามปกติ จนมีญาติโทรมาบอกว่าพ่อกับแม่จมน้ำเสียชีวิตที่สระน้ำตนทราบข่าวตกใจมาก รีบมาที่เกิดเหตุทันที นายสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสอง ปีเพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อเช้าตนเองมารดน้ำต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ เห็นผู้ตายทั้งสองคนมานั่งตกกุ้งอยู่ ส่วนสามีนั่งอยู่ใกล้กันลักษณะคล้ายคนเมา จนตนรดน้ำต้นไม้เสร็จจึงเข้าไปในบ้าน ไม่นานได้ยินเสียงชาวบ้านเอะอะโวยวายว่ามีคนจมน้ำสองคน ตนจึงมาดูรู้สึกหดหู่มาก เพราะปกติผู้ตายทั้งสองเป็นคนดีไม่เคยทะเลาะกับใคร ทำมาหากินเป็นประจำ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ